บันเทิงด้านหน้าเวทีให้กับพี่น้องอุบลในค่ำคืนมื้อนี้ครับณขณะนี้ถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเสียงอิสานแล้วนะครับ บ้านพักเสียงอิสาน บ้านเลขที่ห้า ห้า ห้า บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับวงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์ ขนมปังโกรเบตอิ่มคุ้มเต็มคำ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ เพียวริสต้าคอลลาเจน ปลาร้านัวคู่ครัวเสียงอิสานปลาร้านัวตัวแม่โดยคุณแม่นกน้อยอุไรพร ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอิสาน ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ องค์การพินทุนาถังอุมปนา พรหมโนจัก อินโทพิคเนโตมหาเทโว อาหังวันทามิสัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยังประสิทธิเม ข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญองค์พระพิฆเนศวรจอมเทพ ผู้ประทานพรแห่งความสำเร็จ ขอพระองค์จงเสด็จมารักษาปวงข้าพเจ้า หมอลำคณะเสียงอิสาน ขอสรรพกิจทั้งปวงจงสำเร็จ อุบัติเหตุเพศภัยอย่าได้มีมา ขอพระองค์ทรงเมตตา ประทานโชคอันอุดม แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายและท่านผู้ชม จงร่ำรวยพูนผลสวัสดีเธอ
ว่าตาบอกถึงความใดดีสุอย่างปอนต่างๆให้ดีเลิศล้ำสุกรรมสุเนวให้เพื่อแผ่วทวีพูนเพิ่มเกื้อหนุนกูลก่อให้ องค์พ่อพิฆเนศขอจงช่วยดล
สิทธิผลเสียงอิสานบันดาลสืบต่อแต่แม่แต่พ่อสืบกันมาถึงคราวลูกหลานจึงตั้งวจีขอบารมีมิ่งสีกราบลาน เสียงอิสานลูกหลานทุกคนน้อมลงกราบกราน
บูชาบทมานพิฆเนศน้อมลงด้วยใจผ่องใสด้วยถ้อยวจี ใดในในยอดถวยถวยพระกร ยกมือวันทา อิงอ้อนอำนวยพรตามวาทาบัดนี้สิจาเคยวจีศรัทธา องค์น้อมอนงใจภักดีว่าถวยอวยก่อนลง ละเลืองคงคงศรัทธาองค์พิฆเนศ เจรในหน่วยนายฝ่ายเผยพรละอ่อนแอน ถวยทั่วแดนสันทาแสนแดนโลกาพิฆเนศวรอวนองค์ทรงเมตตา ขอศิลปะศิลปะ ทัศนายน